สวัสดีครับ อันนี้เป็นไฟโซลาร์เซลล์ที่ส่งมาให้ซ่อมนะครับ อ่ามันเป็นมันเป็นรุ่นเก่านะครับ body นี่มันมันดูทำจาก อลูมิเนียมอลลอยหรือไงนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเรียกไม่ถูกก็อย่าว่ากันนะ ดูแข็งแรงดีนะครับ แต่ว่ามันเป็นระบบที่โบราณหน่อยนะครับ ก็คือใช้รีโมทไม่ได้แล้วก็ตั้งเวลาไม่ได้นะครับ ก็คือ ถ้ามีแดดก็ดับ ถ้าไม่มีแดดก็คือติดแค่นี้เองนะครับ ก็ ส่วนตัวโซลาร์เซลล์เนี่ย นะครับ กรอบอะไรดูก็ก็ดูแข็งแรงนะครับ แผงโซลาร์เซลล์เป็นหกโวลต์สิบวัตต์นะครับ แผงใหญ่ แผงใหญ่พอพอดีนะครับ พอดีกับกำลังของเขาอะ <coughs> นะ ก็คือมันไม่ติดอะนะครับ อันนี้ สำหรับ แผงนี้ผมเช็คดูแล้วนะครับ บอร์ดเล็กนิดเดียวนะ บอร์ดเขานะครับ บอร์ดควบคุมแสงอะ ส่วนตัวนี้เป็นวงจรที่ผมแกะออกมานะครับ สำหรับเพื่อนๆถ้าสนใจวงจรก็ เดี๋ยวผมก็จะเล่าให้ฟังนะครับ ไม่ไม่ได้อธิบายนะเล่าให้ฟังเพราะว่า บางท่านก็เก่งอยู่แล้วนะครับ เป็นวงจรที่ดูแล้วก็ ง่ายดีนะครับ แกะออกแล้ว แกะออกมาดูก็ <laughs> เขาไม่ได้มีเซ็นเซอร์แสงอะไรนะครับ วงจรเนี่ย คือใช้กำลังไฟฟ้า จากแผง กับแบตเตอรี่นะครับ ถ้ามีแดด ไฟจากแผงจะสูงกว่าแบตเตอรี่ นะครับ ส่งผลให้ ทรานซิสเตอร์ สองตัวเนี้ยนะครับ off หรือไม่ทำงาน แอล อี ดี ก็เลยไม่ครบวงจรนะครับ ส่วนสวิตช์ตัวนี้เนี่ยเขาใส่ไว้สำหรับปิดเปิดได้นะครับ หมายถึงว่าเวลาที่เราต้องการปิดนะครับ คือถ้าเราต้องการปิดนะครับ เราสามารถ กด ตรงนี้นะครับ กดปิดกดเปิดได้นะครับ นะ เขาใส่ไว้ทำไมก็ไม่รู้นะ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวงจรว่า สวิตช์มีหน้าที่อะไร ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูนะครับ นี่นะครับ พอเราโซลาร์เซลล์มาทดสอบนะครับอ่าก็ปกติดีนะครับ แผงหกโวลต์มาได้หกกว่าๆนะ อันนี้แดดเริ่มอ่อนแล้วนะครับ บ่ายแล้ว แล้วก็มีต้นไม้บังด้วย ก็ใช้ได้นะครับ ตัวแผงโซลาร์เซลล์ทีนี้เราไปดูว่าหลอดมันมีปัญหาอะไรตรงไหน อันนี้ผมใช้แบตเตอรี่ของเขานะครับ คือวัดไฟได้วัดโวลต์ได้ สามจุดแปด โวลต์นะครับ แต่ว่าพอเราทดสอบกับ แอล อี ดี เนี่ยนะครับ มันไม่ติด แอล อี ดี ไม่ติดเลย เช็คโวลต์ของแบตเตอรี่นะครับ วัดโวลต์หรือวัดแรงดันไฟฟ้านะครับของแบตเตอรี่ ตอนนี้มันลดลงมาแล้วนะครับ แบตไม่มีประจุนะครับตอนแรกว่าได้ สามจุดแปด นะ ลองอต่อชาร์จไปแล้วแหละนะครับ แต่ว่ามันก็ยัง ยังไม่มีแสงอ่ะก็คือเวลาเราต่อเข้าไปก็ไม่มีแสงไม่ติดนะครับ <coughs> หลอดขาดไหม ถ้าเราใช้มิเตอร์ดิจิตอลเนี่ยนะครับ เมื่อเราใช้มิเตอร์ดิจิตอลวัดนะครับ เราต้องมา ใช้ย่านวัดไดโอดตรงนี้นะ แล้วก็วัดที่ขั้ว ของไดโอด ของไฟตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นการวัด วัดเช็ค แอล อี ดี อ่ะนะ หรือใครจะเช็คทีละหลอดก็มันก็เยอะเหลือเกินนะครับ ผมขอใช้มิเตอร์ ตัวอนาล็อกที่ใครๆหลายคนก็มองข้ามนะครับ อนาล็อกของเทียมของแท้ได้หมดนะครับ ดูข้อดีของมิเตอร์อนาล็อกนะ ซึ่งดิจิตอลวัดแบบนี้ไม่ได้นะครับ ดูนะครับ มิเตอร์อนาล็อกนะ แอล อี ดี ติดทุกหลอดเลยทำให้เรารู้ว่า หลอด แอล อี ดี เนี่ยไม่มีหลอดขาดเลย อันนี้ข้อดีของมิเตอร์เข็มหรืออนาล็อกนะครับ เมื่อเราเช็คแล้วพบว่าตัวหลอดไม่เสียนะครับ หลอดไม่ขาดแบตเตอรี่เนี่ยน่าจะเสียแหละ อันนี้ผมก็จะลองดูว่า บอร์ดชุดนี้มันมีปัญหาหรือเปล่านะครับ บอร์ดควบคุมเนี่ยนะครับ บอร์ดควบคุมตัวนี้นะ <coughs> นี่ผมใช้แบตเตอรี่นะครับ ซื้อมาไว้ตั้งนานแล้วแหละนะฮะ เป็นแบตหนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับ ต่อผมต่ออนุต่อขนานกันนะครับ ต่อขนานกันห้า ห้าก้อนนะครับ อันนี้ก็ เราต่อเข้า ผมต่อยังไงใช่ไหมครับ วิธีต่อของผมนะครับ ขั้วลบของตัว แบตเตอรี่เนี่ยนะครับ ผมต่อเข้า ที่ ขั้วลบ ซึ่ง วงจรเครื่องตัวนี้นะครับ ขั้วลบของ แบตและก็โซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับ แบตเตอรี่ก็คือตรงนี้นะครับโซลาร์เซลล์ก็คือสายสองเส้นนี้นะนี่เส้นนี้นะครับ ไม่ใช่เส้นนี้เส้นนี้นะเส้นดำเนี่ย ที่ต่อเข้ามารวมกันตรงนี้อ่าเนาะ อยากจะมีส่วนร่วมนะ ต่อเข้ามาตรงนี้นะครับ นี่นะเส้นนี้ต่อเข้ามาตรงนี้ อ่าลบของแบตเตอรี่ก็ต่อมาตรงนี้ แล้วก็ จุดนี้เนี่ยเขาจะต่อมาผ่านสวิตช์นะครับตัวนี้นะ มาผ่านสวิตช์แล้วก็ต่อเข้ามาที่แผ่นปริ้นแล้วถึงต่อเข้ามาในในบอร์ด เพราะฉะนั้นเวลาเราปิดเปิดนะครับมันจะตัดต่อไฟขั้วลบนะครับ นะคือถ้าปิดอะ ยังไง แอล อี ดี ก็จะไม่ติดเพราะว่ามันจะตัดไฟออกเลยนะครับแต่ถ้าเราเปิดนะครับ แอล อี ดี จะติดก็ต่อเมื่อ ไฟ โซลาร์เซลล์น้อยกว่าไฟแบตเตอรี่นะครับ หรือกลางคืนนั่นเองนะหรือเราคว่ำแผงโซลาร์เซลล์ลงนะครับไม่ให้มันรับแสง ไฟโซลาร์เซลล์ก็จะต่ำกว่าไฟแบตเตอรี่นะครับผลก็คือ แอล อี ดี จะต้องติดการต่อไฟแบตเตอรี่เข้ามานะครับตรงนี้นะ การต่อขั้วขั้วของไฟแบตเตอรี่นะครับ ขั้วบวกเนี่ย บวกของแบตเตอรี่ของของถ่านของแบตที่ผมทำเนี่ยครับ ก็ต่อเข้านี่ได้เลยนะครับ ต่อเข้าขั้วบวกของแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ของเดิมเขาอ่ะ นะก็คือขั้วด้านนี้นะ นะ ซึ่งมันจะต่อเข้ากับสายบวกที่ต่อมาเข้าหลอด แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะเพราะฉะนั้นต่อผมก็จะต่อเข้าตรงนี้นะครับตรงมุมนี้นี่ <coughs> ขณะที่ลบก็ต่อเข้า จุดที่ลบ ตรงนี้แหละนะครับลบของแบตเตอรี่กับลบโซลาร์เซลล์รวมกันเนี่ยแต่ว่าผมมาต่อตรงนี้แทนนะ คราวนี้ ตอนนี้ก็คือโซลาร์เซลล์ผมไม่ได้เสียบนะครับ ก็แสดงไฟโซลาร์เซลล์นะ เป็นศูนย์เมื่อไฟโซลาร์เซลล์เป็นศูนย์ อ่าก็เหลือแต่ไฟแบตเตอรี่นะครับ เมื่อผมกดเปิด เมื่อผมกด on นะครับ สว่างโล่เลยนะครับ สว่างโล่เลย ก็แสดงว่า ตัวถ่านหรือแบตเตอรี่ที่เขาใส่มาเนี่ย เสียนะครับหรือไม่มีกระแสนั่นเองนะ คราวนี้ว่า อันนี้คือเขาส่งมาให้ทำนะครับ เราก็เช็คดูเพราะว่าเรา เรามีหน้าที่เช็คนะครับ ถ้าอะไรที่พอทำได้เราก็ทำถ้าเกิดอะไรที่มันซับซ้อนมากๆแล้วราคามันถูกเกินเนี่ยนะครับ บางทีผมก็ไม่ทำนะครับเพราะว่าซื้อใหม่มันคุ้มกว่านะฮะ ประเด็นก็คือตัววงจรตรงนี้นะครับ วงจรตรงนี้เดี๋ยวผมจะ เล่าเล่าสู่ฟังนั่นเองนะ สัญลักษณ์ตรงนี้ก็คือสัญลักษณ์ของ แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี ตรงไหนก็คือ นะครับ แอล อี ดี ทุกหลอดเลยที่ต่อขนานกันมันขนานกันนะครับตรงนี้นะ ก็คือ แอล อี ดี ตรงนี้นะ นะครับ ไฟบวกจากแบตเตอรี่นะครับ ไฟบวกจากแบตเตอรี่นะ มันจะต่อ เข้ามาที่บวกของ ของ แอล อี ดี ก็คือเส้นสีแดงตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ส่วนลบ ของ แอล อี ดี ลบก็คือสายสีดำนี่นะครับ มันจะต่อผ่าน resistor สองตัวขนานกันก็คือ resistor ค่า หนึ่งจุดห้า โอห์มสอง สองตัวนะครับ ขนานกัน แล้วก็ต่อเข้ามาที่ขา collector ของทรานซิสเตอร์ คิว สอง นะครับ ต่อเข้ามาที่ขา collector ของทรานซิสเตอร์ คิว สอง สัญลักษณ์นี่เพื่อนๆคงมองออกนะฮะ ถ้ามองไม่ออกนี่ก็คือยังไงก็ไม่รู้เรื่องนะ ทรานซิสเตอร์สองตัวจะต่อกันแบบนี้นะครับ อาร์ หนึ่ง กิโลแบ่งแรงดัน มาเข้าขา base ของ คิว สอง แล้วก็ base คิว สอง และ collector ของ คิว หนึ่ง เนี่ยต่อต่อเข้าด้วยกัน นะครับ ส่วนไฟลบของแบตเตอรี่นะครับ ต่อร่วมกับลบของโซลาร์เซลล์นะครับ ต่อผ่านสวิตช์อันนี้คือสวิตช์ตัวที่ปิดเปิดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรา off สวิตช์ตรงนี้ นะครับยังไงต่อให้แบตมีหรือแสงมีแดดมี แอล อี ดี ก็จะไม่ติดนะ ใส่ไว้ทำไมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับใส่ไว้ นะเข้ามาปุ๊บก็จะต่อมาเข้าที่ขา emitter ของทรานซิสเตอร์สองตัวที่ต่อถึงกันอยู่นะครับ นะ นะครับ อย่างนี้นะ ส่วนบวกของแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย ซึ่งลบมันต่อรวมกันกับแบตเตอรี่ตรงนี้นะแต่พอบวกปุ๊บเนี่ย บวกของของของแผงเนี่ยเขาจะต่อเข้ามาที่จุดนี้ แล้วก็แยกเป็นสองทางทางหนึ่งผ่านไดโอดนะครับ ไดโอด ดี หนึ่ง นะครับ ดี หนึ่ง ก็คือ เข้าทางขาแอโนดนะผ่านออกแคโทดก็เข้ามาอย่างนี้นะครับ ขณะที่ อาร์ สอง หนึ่ง กิโลเท่ากันกับ อาร์ หนึ่ง นะครับ ต่อผ่านเข้ามาที่ขาเบสนะ อันนี้บอกอะไรเรานะครับ ถ้า เอาเป็นว่าถ้าแดดมีนะ ถ้าแดดมี แดดมีปุ๊บ แผงเนี่ยจะมีโวลต์มากกว่านะครับ คือแผงมันเป็นแผงหกโวลต์นะ เพราะนั้นหกโวลต์ก็จะวิ่ง นะครับ ผ่านไดโอด ดี หนึ่ง นะครับ เข้ามาจุดนี้นะครับ เข้าไปชาร์จในแบตเตอรี่ด้วยนะเข้าไปชาร์จที่แบตเตอรี่ แล้วก็วิ่งเข้ามาที่ บวกของ แอล อี ดี นะ ผ่านออกมาขาแคโทดนะครับผ่าน resistor สองตัวที่ขนานกันเข้ามาที่ขา collector นะ นะครับกระแสไฟฟ้ามันก็จะวิ่งลักษณะนี้นะครับ วิ่งลงมานี่นะครับ มารออยู่ที่ collector นะ ขณะที่ อาร์ หนึ่ง ต่อเข้ามาที่ขา base ของ คิว สอง นะครับ แต่ คิว สอง เนี่ย จะไม่สามารถทำงานได้ เพราะว่า ไฟหกโวลต์จากแผงอีกทางหนึ่งเนี่ยมันจะผ่าน R ผ่าน อาร์ หนึ่ง เค อาร์ สอง เนี่ยเข้ามาที่ขา base นะ ซึ่งไฟฟ้าหรือศักย์ไฟฟ้าตรงนี้มันจะสูง นะครับ สูงกว่าที่ขา base ตรงนี้แน่นอนนะครับ ดังนั้น ทรานซิสเตอร์ คิว หนึ่ง จึง on นะ เมื่อ คิว หนึ่ง on on ก็คือมันก็จะ ช็อตเอาไฟ หรือ bias ที่ขา base ของ คิว สอง ลง ground นะครับ ทำให้ คิว สอง ไม่ทำงานหรือ off เมื่อ คิว สอง off ผลก็คือ กระแส ไม่สามารถไหลผ่าน แอล อี ดี ได้ แอล อี ดี ก็ไม่ไม่ติด เห็นว่าถ้ากลางวัน นะครับ แอล อี ดี จะไม่ติด นะ แต่พอกลางคืน กลางคืนนะครับ แสงไม่มีนะ แสงไม่มี อ่าอันนี้จะเป็นศูนย์โวลต์ พอศูนย์โวลต์ปุ๊บก็มีแต่ไฟจากแบตเตอรี่นะครับ นะวิ่งผ่าน แอล อี ดี นะครับผ่าน แอล อี ดี ผ่าน R เข้าไปที่ collector นะ และ อันนี้เป็นลบอยู่แล้วนะครับลบวิ่งมาอย่างนี้ บวกของแบตเตอรี่ อ่าอีกด้านหนึ่งก็จะผ่าน อาร์ หนึ่ง เค เข้ามาที่ขาเบสของ คิว สอง คิว สอง on นะครับ on ปุ๊บก็ทำให้ไฟฟ้าวิ่งผ่าน อ่า แอล อี ดี ผ่าน R ผ่าน ทรานซิสเตอร์นะครับโดยเข้า collector ออก emitter มาครบวงจรที่ลบได้นะครับ แอล อี ดี ก็ติดนะ คร่าวๆนะครับแค่นี้นะหวังว่าคงจะเข้าใจนะวงจรนี้ นะเป็นวงจรรุ่นเก่า เน้นย้ำว่าเป็นวงจรรุ่นเก่านะครับไม่มีรีโมทไม่สามารถตั้งเวลาได้นะครับเป็น แอล อี ดี รุ่นเก่าพอดีเขาส่งมาซ่อมผมก็เลยแกะวงจรแล้วก็เอามาเล่า มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ทีนี้ก็ เปลี่ยนแบตเตอรี่ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ